เวลาที่เราพูดถึงการขายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบนออนไลน์หรือออฟไลน์เนี่ยคนส่วนมากนะครับจะนึกถึงว่ามันคือการพูดให้เก่ง แต่คุณรู้ไหมครับว่าการที่พูดเก่งเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในการขาย สิ่งที่ผมพูดไปคุณไม่ต้องเชื่อก็ได้ ให้คุณลองนึกภาพดูนะครับถ้ามีใครสักคนหนึ่งอ่ะมาขายของให้คุณอ่ะแล้วไอ้คนนั้นอ่ะมันพูดอยู่อย่างเดียวพูดอยู่คนเดียวไม่ฟังคุณเลยคุณจะซื้อไอ้คนนั้นหรือเปล่า สิ่งที่สำคัญกว่าการพูดเก่งในการขายนะครับมันก็คือการฟังให้เยอะๆฟังให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่ออะไรเพื่อที่จะดูว่าจริงๆแล้วอ่ะลูกค้ามีความต้องการอะไร หรือว่าเขามีปัญหาอะไรให้เราเนี่ยให้ตัวเราเนี่ยที่มีสินค้าอยู่เนี่ยไปแก้ปัญหาให้กับเขา อย่างเช่นเวลาผมแชทคุยกับอ่าลูกค้านะครับเวลาลูกค้าทักมาเนี่ยผมจะไม่บอกนะครับว่าเอ้ยผมมีสินค้านู้นมีสินค้านี้มีอะไรเยอะแยะมากมายผมจะไม่ผมจะไม่บอกอย่างนี้นะผมจะถามเขาก่อนว่าถ้าใครแชทคุยกับผมอ่ะจะรู้ว่าคำถามแรกที่ผมจะถามเลยก็คือว่าให้ผมช่วยอะไรดีครับเพื่ออะไรเพื่อที่ผมจะดูว่าลูกค้าหรือว่าคนที่กำลังคุยกับผมเนี่ยเขามีปัญหาอะไรเขามีความต้องการอะไร แล้วผมอ่ะสามารถแก้ปัญหาอะไรให้กับเขาได้บ้าง สินค้าที่ผมมีอ่ะสามารถแก้ปัญหาอะไรให้กับเขาได้บ้าง ผมจะถามอย่างนี้ตลอด เวลาที่คุณขายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคุณต้องทำตัวให้เป็นคนอยากรู้อยากเห็นประมาณว่าเหมือนหมออ่ะหมอเวลาเราไปหาหมออ่ะหมอเขาต้องซักประวัติเราใช่ไหมครับต้องถามเราว่าเราเป็นอะไรเราปวดตรงไหนเราเจ็บตรงไหน เพื่อที่หมอเขาจะได้ดูว่าอ๋อเขาจะต้องรักษายังไง นักขายเหมือนกันนักขายต้องเป็นแบบนี้ ไม่ใช่พูดอย่างเดียวพูดจนลิงหลับพูดน้ำไหลไฟดับไม่ใช่อย่างนั้น ข้อดีของการรับฟังเยอะๆนะครับมันก็คือว่าเราไม่ต้องเหนื่อยพูดเหมือนกับเรากำลังชกมวยบนเวทีอ่ะให้ลูกค้าต่อยออกมาเยอะๆต่อยจนลูกค้าหมดแรงอ่ะแล้วเราสวนหมัดเดียวลูกค้าร่วงอะไรประมาณเนี้ยก็เหมือนกับว่าลูกค้าบอกมาหมดแล้วว่าเอ้ยเขาแม่งเป็นอะไรวะเขาต้องการอะไรวะจนเราจับได้ว่าอ๋อเขาอ่ะต้องการอันนี้เขาเป็นปัญหานี้อยู่พอรู้ความต้องการของลูกค้าเสร็จปุ๊บเราก็สวนไปเลยว่านี่ไอ้ตัวนี้แก้ปัญหาให้คุณได้ วิธีการใช้นะใช้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่ต้องเหนื่อยเยอะครับโดยเฉพาะเวลาที่ใครที่ต้องแชทคุยกับลูกค้าเยอะๆนะครับหรือว่าวันวันหนึ่งอ่ะต้องโทรศัพท์คุยกับลูกค้าเยอะๆเนี่ยต้องเป็นแบบนี้ครับฟังลูกค้าเยอะๆหรือว่าให้ลูกค้าพิมพ์แชทมาเยอะๆจนเรารู้ว่าจริงๆแล้วลูกค้าต้องการอะไรแล้วสวนโป้งหมัดเดียวจอดอะไรประมาณนี้ครับผมผมบ๊อบบี้ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์